ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเฮียฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลนะครับวันนี้เราจะพามาดูคลังอะไหล่ นะครับคลังที่เราเก็บอะไหล่รถบรรทุกนะฮะซึ่งมีมูลค่าค่อนข้างสูงแล้วเก็บอะไหล่ครบถ้วนมาก ในภาคกลางเนี่ยเราเก็บเยอะที่สุดนะครับนะฮะเดี๋ยวเราพาเดินชมนะฮะ มีทุกรุ่นทุกแบบนะครับมีหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นผ้าเบรกนะครับจะเป็นไส้กรองเนี่ยครับผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับในยุคน้ำมันแพงเนี่ยกรองดักน้ำเห็นไหมครับของแท้เนี่ย ลูกหนึ่ง250 บาทถ้าเทียบกันนะอะไหล่เราเนี่ยนะถูกกว่าอะไหล่ข้างนอกอีกนะอะไหล่แท้ๆเนี่ยถูกกว่าอะไหล่ข้างนอกอีกนะครับ ถึงอยากแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักอะไหล่ตีเพชรอะไหล่แท้ของเรานะครับคุณภาพมาตรฐานใช้งานได้ 40,000 กิโลนะครับแถม ราคาถูกด้วยเนี่ยครับแพ็กเกจทุกอย่างอย่างดีที่สำคัญรับประกันให้ 6 เดือนเลยหรือ 10,000 กิโลนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับมีทุกแบบครับไส้กรองนะครับ มีทุกรุ่นนะครับอันนี้กรองเครื่องครับไส้กรองน้ำมันเครื่องเห็นไหมฮะราคาย่อมเยาวมากเลยอ่ะ115 บาทเองแล้วก็บริการที่มาตรฐานนะครับ เนี่ยครับ ถึงอยากจะแนะนำทุกท่านที่ดูเพจอยู่นะครับให้นำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ เพราะอะไรไม่แพงนะครับและที่สำคัญในอนาคตนะครับถ้าท่านติดตามเพจนี้อาจจะมีส่วนลดในอนาคตให้นะครับ อะไรเรามีหมดฮะทุกแบบเลยสายพาน ลูกปืนนะครับนี่ลูกปืนล้อนะครับมีหมดฮะเรามีสต็อกครบนะฮะและอยากจะแนะนำอีกตัวครับนี่ฮะ ใบปัดน้ำฝน220 บาทเองครับ ของแท้ไม่ต้องไปเปลี่ยนริมถนนนะครับเข้าศูนย์บริการครับอันหนึ่ง220 บาทนะครับของแท้ๆโรงงานเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูคุณภาพยางเขาดีมาก นี่ครับ ปัดสะอาดยางมาตรฐานนะครับเดี๋ยวในท้ายคลิปเราจะลงเบอร์ไว้ให้นะครับว่า ติดต่อเบอร์อะไรนะครับ ไม่ซ่อมก็ไม่เป็นไรนะครับสั่งซื้ออะไรกับเราก็ได้เราส่งให้นะครับทีนี้นะครับในเศรษฐกิจตอนนี้ทุกท่านจะทราบดีว่าราคาน้ำมันเนี่ยแพง ทีนี้ผมมีอะไหล่ให้ท่านดู2ตัว นะครับถ้าท่านเปลี่ยนตัวนี้ตามระยะเนี่ยจะทำให้รถท่านประหยัดน้ำมันนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือไส้กรองดักน้ำมีหน้าที่ กรองสิ่งสกปรกที่มากับน้ำมันนะครับ ในรถของท่านเนี่ยฮะลูกหนึ่ง315 บาท นะครับ และที่สำคัญมันต้องเปลี่ยนคู่นะครับกรองดักน้ำกับกรองโซล่าจะต้องเปลี่ยนคู่กันนะครับกรองโซล่า340กรองดักน้ำ315 บาทรวมกันแล้วไม่ถึง700 บาทนะครับและที่สำคัญไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย 40,000 กิโลเปลี่ยน1ครั้งนะครับ แค่นี้ท่านก็จะได้อัตราการประหยัดน้ำมันกลับมานะฮะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ น้ำมันก็แพงอะไรก็แพงนะฮะแต่อะไรเราถูก เปลี่ยนแล้วประหยัดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูครับไส้กรองดักน้ำหน้าตาเป็นอย่างไร ทั่วๆไปครับเหมือนกันหมดนี่ครับ นี่คือไส้กรองดักน้ำนะครับ อันนี้ไส้กรองโซล่าครับ หลักการง่ายๆครับสองกรองอันนี้จะกรองสิ่งสกปรกจากน้ำมันนะครับ หรือถ้าท่านไม่มีความชำนาญในการเปลี่ยนหรือติดขัดปัญหาอะไรนะครับ ก็ให้โทรมาถามได้ที่เบอร์นัดหมายเบอร์นี้ นะครับ ที่ผมชี้ด้านบนเนี่ยฮะโทรมาสอบถาม ติดต่อได้เลย แนะนำการเปลี่ยนไส้กรองเป็นยังไงราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ทางเรายินดีให้บริการนะครับ วันนี้ อะไหล่เรามีเยอะมากนะครับ เราก็คงจะเจาะแค่ บางตัวนะฮะที่ราคาพิเศษ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะฮะนี่ครับ ถ้าท่านใดที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองนะครับ เราก็มีกรองเครื่องขายนะครับ ลูกหนึ่ง590 บาท ของแท้เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนทุก 40,000 กิโลนะครับ ถ้าท่านสนใจ สั่งซื้อไปเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ ไม่ยาก นะฮะ นี่ครับไส้กรองนะครับ อาจจะมีคำถามนิดนึง กรองเครื่อง กรองกับไส้กรองเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ อย่างเงี้ย เขาเรียกไส้กรองเห็นไหมครับ มันจะไม่มีเหล็กหุ้มเขาเรียกไส้กรอง ส่วนถ้าเป็นกรองนี่ครับ อันนี้เขาเรียกกรองจะมีเหล็กหุ้ม ไส้กรองจะมี2แบบ แบบที่เป็นไส้กรองและก็เป็นกรอง ถ้าท่านไม่เข้าใจหรือไม่รู้ว่ารถของท่านเป็นแบบไหน ติดต่อมาที่เพจของเรานะครับ หรือเบอร์ด้านบนนี้นะฮะ เรามีผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพ คอยแนะนำอยู่นะฮะ หรือถ้าสะดวกเฮียฮงก็จะเป็นคนตอบให้เองเลยนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามเพจเฮียฮงนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ